ด้วยสัญชาตญาณพ่อค้าเคยทำ <laughs> พอมันไปโดนเสื้อผ้าเรา ผงซักฟอกน้ำหอมหรือสิ่งที่เราติดในส่วนของเสื้อมันจะมัวยิ่งมัวกว่าเดิมเลยเนี่ย ใช้ทิชชู่หรือเป็นผ้าเนาะเช็ดเลนส์แว่นตาจะได้แบบ เลนจะได้ไม่ลายนะครับ รักษาเลนกล้องสวัสดีค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกถ่ายพ่อค้ามันจะได้ดูดีไง
ใช้กระดาษทรายขัดก็ได้
กระดาษทรายไม่ได้
มีสาขานี้สาขาเดียวเหรอ
อะไรนะ
มีที่นี่สาขาเดียวเหรอ
สาขาเดียว
มีสาขาเดียวแค่นี้ก็จะตายแล้ว
ถ้ามีสาขาอื่นก็คือปลอม
หลายคนบอกว่าอยากให้มีทุกจังหวัดเลยอาจจะขายแฟรนไชส์ไหมในอนาคตแต่เรื่องอนาคตเราไม่แน่ไม่นอนแต่ทำปัจจุบันก่อน ต้องมีแน่นอนเพราะว่าผลิต ปลาร้าก็จะมีแทนอยู่ ถ้าสมมุติว่าเราขายแฟรนไชส์เราก็ต้องไปตำให้ข้าเจ้าก่อนเริ่มแรกๆดึงไลฟ์สด เหมือนเจ๊ต๊อกแต๊กใช่ไหมนะนั่นแหละเจ๊ต๊อกแต๊กตำและแซบนัวอย่างเงี้ย มันก็คือ business แล้วนะครับ ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วตอนนั้นคือ ยังไม่พูดถึงอนาคตมาทำปัจจุบันก่อน <laughs> อยากทำอยู่แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันต้องจัดการหลายอย่าง ปัญหาอุปสรรคเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ อาจจะเป็นแบบแฟรนไชส์ ในอนาคตอาจจะเปิดร้านใหญ่ๆไหมนะครับหรือจะตำแบบเนี้ยตลอดชีวิตเดี๋ยวดูก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเราตรงนี้ตลาดรถไฟ <laughs> อยู่แบบเล็กๆนี่แหละอบอุ่นอบอุ่น ทุกวันนี้เป็นดาราไม่ได้ค่ะ <laughs> รับงานเยอะไม่ได้ต้องมาตำส้มตำไงทิ้งลูกค้าไม่ได้ แต่ก็ยังรับงานอยู่นะครับต่อไป หลักๆคือยืนพื้นคือพ่อค้าส้มตำตลอดชีวิตแน่ๆสวัสดีค่ะ คุณหน่อยชอนยุทธนาเด้อค่ะเห็นชอนปะได้ไปโอ้เตรียมความพร้อมแล้วเนี่ยพ่อค้าผ้าขภาคมันปะ
<laughs>
<laughs> มัวแต่ผ้านะครับเมื่อไหร่หนูจะได้กินสักทีได้กินแล้วนะครับ แต่ลูกค้าเข้าใจเนาะบางคิวอ่ะมันมี 3-4 ครกเลยนะ พ่อค้าก็เลยช้าไปเลยเนาะสมาธิมันก็เลยเยอะ
โอ้โห
ดังนั้นมากสุดคือ1คิวนะครับ1คิวต่อ 2 ครกอย่างเงี้ยนะครับ
หอยแครง
แต่ด้วยความที่อย่าง มีรับหิ้วไหมคะโนค่ะ <laughs> ยังนะคะรับหิ้วนะอย่าลืมมาล้างมือด้านหลังบ้านเด้อนะครับขาดเปรี้ยวขาดหวานบอกนะคะนะครับสูตรของทางร้านก็จะเป็นนัวๆหน่อยนะคะส่วนคุณป้อ60 บาทค่ะ คุณปออยู่อุดรไหมคะ
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
ไม่อยู่นครพนม
โอ้นครปฐมบอก
มาเที่ยว นครพนม
โอ้นครพนมโอเคสาวย้อพูดท้อมอพูดไทยนั่นนี่เนาะ
พมนม สาวผู้ไทย สาวผู้ไทย
แม่นสาวย้อจ้ะ
สาวย้อมีแต่งามๆเลยสาวย้อ
ใช่ไหม <laughs> ทำไมมีพูดย้อด้วยน่าฟังน่าฟังทางนี้เนาะ สกลนครมาเยอะนะสว่างแดนดินสกลนครพังโคนก็มานะ ไปได้ยังส้มตำเดียวได้
อันนี้ของเขาใช่ไหมอันนี้ตามป่า
ยัง
แม่นตำปลาอันนี้ของคุณป่อด้วยนี่
จ้ะ
ทายเขามากไกลๆได้เลยเด้อนะ
เอากล้องเข้าไปในครกเลยครับ
มาได้เลยนะ
เอากล้องตำไปนั่นนะ
คุณปอนีเดอร์นะครับอยากได้ยังเพิ่มบอกเด้อนะครับ
สปมา
ปลาแดกทางสกลแซบเนี่ย
ดูโซเชียลแล้วมาชิมมันลองมาชิมดูเหรอ
ยิ่งเป็นปลาแดกตอนเนาะ
ดูโซเชียลมาเหรอ
ใช่มาเที่ยวอุดร
เรามาเที่ยว สปเห็น
ก่อนหน้านี้มาแต่ว่ายังไม่รู้จักทีนี้พอเขาดังไงที่เรา
ยังไม่รู้จักเขา เขาดังอ๋อ
ก็ดังใช่ไหม ดังมากบางคนดังมากถึงประเทศต่างประเทศ ขอบคุณมากๆเลยนะ
FC เยอะนี่ดูผู้คน
มันเป็นกระแสสังคม แต่อย่างที่บอกอ่ะเราดราม่าแค่คนเดียวนะ แค่คนเดียว
<laughs>
<laughs> มันจะเหนื่อยหน่อย แต่คนรักย่อมมีคนเกลียดแหละทุกสังคม
ใช่
ดังไม่ดังอ่ะ
เรื่องโซเชียล
คล้ายๆกับป้าข้างบ้านนั่นแหละ <laughs> รู้ไปทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะครับ
นี่พวกนี้ตำป่าครับ60 บาทตำป่า
ป้าข้างบ้าน ชีวิตตัวเองเรื่องตัวเองไม่รู้ <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะ ล่าสุดนะครับมีอะไรนะครับทหาร มาเอาความลับของ คนไทยอ่ะเห็นไหมป้าข้างบ้านรู้หมด <laughs> ที่ข่าวตอนนี้เนาะนะครับกระแสเนาะกัมพูชากับเมียนมากัมพูชากับไทยเนาะตอนนี้มีอีกแล้ว เมียนมา
ขอเอาไปลงโพสต์นะคะ
ขอบคุณค่ะได้เลยนะครับได้เลยขอบคุณค่ะเชิญมาตำเองเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะได้เลยนะ
เดี๋ยวสแกนจ่ายนะคะ
ได้เลย ของคุณปอสแกน